มาเด้อค่ะเด้อ ไปย่างออกกำลังกายกันมื้อนี้ ย่างเอ่ออืมอยู่แถวหมู่บ้านนี่แหละ ตรงที่เอามาออกเป็นประจำ พอหยุดงานเราก็ออกมาออกกำลังกาย ตัว ไอ้ ดูทางอื่นเนาะค่ะเนาะ สิได้ เห็นหน้ากัน ต้นไม้ก็สวยเลยค่ะแดนหิมะมันเกาะ เขาก็สิขาวโพลนประมาณนี้ อืม สิสั้นแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ พามาย่างสวีเดนเดือนมกรา หนาวขนาด ปีนี้หิมะมาเยอะ มาตั้งแต่เดือนเอ่อ เอ่อพฤศจิกา มาอยู่ตลอดพอมันสิใกล้ละลายก็มาอีก ต้นไม้เนี่ยถ้าหิมะเกาะหลายๆมันก็กองลงมาได้ค่ะเนี่ย กองลงมาถ้าสิเดินเข้าป่านี่ก็อันตรายอยู่เดะ บางทีมันก็หักโค่นทับได้ ก็ต้องระวังคือกัน เนี่ยมันกองลงมาอย่างเนี้ย กองลงมาหาเรา อันตรายคือกัน เพราะว่าไม้อยู่นี่มันมันเป็นไม้ บ่แก่นคือบ้านเรา บ่แม่นไม้เนื้อแข็งประมาณน่ะ อืม มันเป็นไม้เนื้ออ่อน อืม อืม หิมะ สิพาลอดอุโมงค์ไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ย่างออกกำลังกายบ่อย ถ้ามีโอกาสก็ มาย่างออกกำลังกาย ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ไปไสมาไสก็ ตรงนี้มันสินี่ถ้าถีบจักรยานไปทำงานก็สิไปตรงนี้ล่ะ ก็สิมาตรงนี้ เพราะว่ามันไปสอดอีกอีกหม้องหนึ่ง อืม อืม หมู่บ้านนี่ สิอยู่ประมาณนี้แหละ เออ ต้นหิมะ มาแล้ว อืมหิมะหลายๆ เกาะต้นไม้ อยู่หินก็สวยค่ะ อืม Jag gjorde, vad ska vi?
Vad är det du filmar för något?
Jag gör filmer på YouTube. ย่างออกกำลังกายในวันหยุด กับอยู่วัน Han går jättefort. Så hinner jag inte med honom. Han sa att jag är så kort ben. <laughs> อันนี้บ่มีไม้กันสั่นเด้อค่ะเด้อมีแต่ไม้ธรรมดา แล้วก็สิสั่นอยู่ประมาณนี้ นี่แหละค่ะย่างทางย่างออกกำลังกาย เขาก็สิมีไฟเป็นนั่น เป็นระยะระยะอยู่อย่างเงี้ย เขาบ่ปล่อยให้มืดเด้เขามีแต่ไฟเพราะว่าประเทศนี้หน้ามืด หน้าหนาวมามันมืดคัก ช่วงที่แน่เดือน ตุลาพฤศจิตุลา เอ่อ กันยาตุลาพฤศจิกา ช่วงที่หิมะบ่ทันมาเนี่ยมันมืดคัก เขาต้องมีไฟอยู่ตามถนนหม้องคนย่าง ผู้ใดไปไทยมามันก็สิไปง่ายมาง่ายปลอดภัยนำ สวย พู้น อยู่วันย่างถิ่มเป็นกิโลกิโลล่ะ <laughs> ย่างไวคัก ย่างบ่ทันดอก หิมะสอง ต้นไม้นี่งามช่วงนี้เห็นบ่ หิมะเกาะ เต็มไปหมด เกาะต้นในต้นสนอยู่นี่เขาเรียกต้นสนนะบ้านเราเขาเรียกต้นสน ต้นสนอยู่สวีเดน สิสวย ต้นสนเนี่ยอยู่แถวนี้เขาเอามาเป็นเฮ็ดต้นคริสต์มาส คนเขาก็ย่างออกกำลังกาย อืมโอ้ย ฝนตกฝนลงหิมะลงเขาก็ย่างเพราะมันละคนอยู่นี่ มันบ่ย้านหรอก เพราะว่าเขามีหมาเขาก็พาหมาออกมาย่าง เห็นบ่ เออคือตั้งอันเนี่ย เนี่ย อันนี้เห็นบ่แม่นเขาตัดเดี๋ยวมันหักลงมา หม้องมันหักต้นมันหักเห็นบ่ น่ะหม้องมันหัก อืมมันหักลง อันตราย อยู่นี่นะ ถ้ามันหักมันก็หัก มันหักลง